สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ผมพาเพื่อนๆมาอยู่ สถานที่นะฮะ ที่เราจะมีงานปิดทองฝังลูกนิมิต ปีหน้า 2565 นะฮะ วันนี้ผมจะพาทัวร์ทั้งหมด 4 วัด นะครับ มีวัดหนองเกตนะครับ หนองงูเหลือม แล้วก็วัดคลองมือไทรแล้วก็วัดเขาสามชั้นนะฮะ ปีหน้าจะสวยขนาดไหนไปดูครับ เดี๋ยวปีหน้าเพื่อนๆจะได้มา ปิดทองฝังลูกนิมิตกันไปดูกันครับ ครับเพื่อนๆบริเวณในโบสถ์นะฮะ ก็ประดับด้วย นะ รู้สึกว่าจะเป็นกระจก ระยิบระยับนะฮะเหมือนกับวัด วัดท่าสุงนะฮะนะครับเป็นคล้ายๆเหมือนกระเบื้องที่เป็นกระจกสะท้อนนะฮะ อันนี้เป็นลูกนิมิตนะฮะที่เขาตั้งไว้นะฮะเดี๋ยว ก็จะบริเวณนี้ก็จะมี เต็นท์มาคุมนะฮะแล้วก็ คงจะมีงานในปีหน้านะครับ นะเดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งนู้นกันฮะ นะครับขึ้นทางนี้ได้ไหม เดี๋ยวลองขึ้นทางนี้ นะฮะ เพื่อนๆอันนี้ก็เป็น รอบๆโบสถ์นะฮะ ครับเพื่อนๆจุดนี้ก็เป็น หน้าโบสถ์นะฮะแต่เมื่อกี้ประตูพระอาจารย์ท่านคงจะล็อกนะฮะก็ไม่เป็นไรเราไม่เข้าเนาะ เดี๋ยวเราไปวัดอื่นกันต่อนะฮะ ครับเพื่อนๆและตอนนี้ผมก็อยู่อีกวัดหนึ่งนะฮะที่ปิดทองปี 2565 นะครับ วัดคลองมือไทรเนาะ นะฮะ นั่งตรงนี้นิดนึงอากาศค่อนข้างร้อนนะฮะ ก็ฝนน่าจะตกนะครับ มีลมนะฮะมีร่มบ้างมีร้อนบ้างนะฮะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของวัดกันครับที่จะปิดทอง ในปีหน้าฝังลูกนิมิตครับ ครับเพื่อนๆและบรรยากาศนะฮะ ของวัดเนี่ยจะทำเหมือนเป็นลักษณะพระนะฮะ เป็นพระล้อมไว้กับกำแพงโบสถ์นะฮะ โบสถ์ก็ทำทรงคล้ายๆทรงเก่าล้านนาหรืออะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับบรรยากาศสวยครับ อันนี้พระท่านเพิ่งจะ น่าจะเพิ่งเทพื้นแห้งหรือยังไม่รู้แต่แห้งแล้วน่าจะเหยียบได้นะฮะ โอ้แห้งแล้ว นะครับเดี๋ยวเหยียบเข้าไป ครับบริเวณนี้ก็เป็นลูกนิมิตนะฮะที่ นะจะทำการ ต่อเติม นะฮะแล้วก็ปิดทองฝัง ลูกนิมิตนะครับ ในปีหน้าเนาะนะครับก็มีการเตรียมสถานที่แล้ว นะครับก็ยังเหลืออีกนี่ก็ มิถุนาเนาะปีหน้า มกรากุมภาก็ยังเหลืออีกไกลอยู่นะฮะก็น่าจะทัน เข้าได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ ลองเข้าไปดูด้านใน อ๋อเป็นประตูแบบเลื่อนนะ ด้านในนะเดี๋ยวขออนุญาตถอดรองเท้า นะครับ เป็นพระ เป็นคล้ายๆเหมือนกับ โดม สามเหลี่ยมนะค่อนข้างสวยนะฮะ เดี๋ยวเรา เข้าไปกราบไหว้นะฮะด้านใน ไหว้ลูกนิมิตก่อนนะครับ ครับและด้านหน้าผมนี้ก็น่าจะเป็นหลวงพ่อสุโขทัยนะฮะ ซึ่งน่าจะจำลองมาจากหลวงพ่อสุโขทัยไตรมิตรนะฮะ สวยงามนะครับเดี๋ยวเข้าไปกราบไหว้นะครับ ครับบรรยากาศภายในพระอุโบสถก็ประดับด้วย นะโทนสีขาวนะฮะหลวงพ่อสุโขทัยอยู่ตรงกลางมีพระองค์เล็ก นะครับแล้วก็เป็น ด้านบนนะฮะทำ แนวใหม่นะฮะเป็น โคมไฟคริสตัลนะฮะโคมไฟเพชรนะครับ สวยงามครับ ด้านล่างเป็นระฆังนะฮะ ซึ่งน่าจะเป็นระฆังที่ไว้แขวน รอบพระอุโบสถนะฮะ นะครับเป็นระฆังแบบนี้นะฮะ ครับก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวเรา ไป วัดอื่นกันต่อเลยครับไปครับประมาณนี้นะฮะ ครับและอันนี้ก็เป็น ลูกที่อยู่ตรงกลางพระอุโบสถนะครับของวัดคลองบางไทรนะฮะ นะ เพื่อนๆวัดนี้คนบานเลย วัดเขาสามชั้น เดี๋ยวไปดูว่าในวัดมีอะไรฮะ
สำหรับทุกท่านที่ตั้งจิตตั้งใจจะอาบน้ำพระพุทธมนต์เนาะทางวัดไม่ได้เอาผ้ามาทางวัดต้องมีผ้าให้นะครับ สุภาพสตรีเรามีผ้าสิ้นให้สุภาพบุรุษเรามีพระคำเป็นกระชากคอเลย
ครับเพื่อนๆวัดนี้ก็น่าจะดังเกี่ยวกับ
41 ถึง 50 41ถึง 50 41ถึง 50 นะครับหมายเลขที่เราเรียกนะครับ 41 ถึง
การอาบน้ำมนต์นะฮะ ก็เห็นชาวบ้านประชาชนมาเต็มเลย นะครับ
50นะครับ41 ถึง 50 41ถึง 50 ได้ยินเสียงนี้แล้วเข้ามาเลยครับ
อุโบสถหลังที่อยู่ต่อหน้าผมนี่นะฮะ ก็
หมายเลขเข้าพบพระอาจารย์
เดี๋ยว ปีหน้าจะมีการปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ
41 ถึง 50 นะครับ
แต่ผมถ่ายรูปความสวยงามของอุโบสถ ไม่น่าจะเข้าได้นะฮะพระท่านน่าจะล็อกไว้นะฮะ
ถามว่าจบไหมไม่จบเราเดี๋ยวไหลมาอีกหลังเพลหลังเที่ยง เพราะว่าอะไรเพราะตอนนี้ก็เที่ยวมหกรรม ผลไม้กันอยู่ที่อำเภอ ทยอยมากันเรื่อยๆนะครับผม เวลามาถึงกันใหม่ๆนะครับเรียนเชิญนะครับตั้งจิตตั้งใจจะอาบน้ำพุทธมนต์เรียนเชิญด้านในเลยถ้าเข้าพบพระอาจารย์เรารับบัตรคิวเลยนะครับผม
ครับเพื่อนๆสำหรับวัดเขาสามชั้นนี่ก็ชาวบ้านน่าจะศรัทธาไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับที่สร้างไว้แล้วก็เจ้าแม่ตะเคียน คนเยอะมากเลยฮะด้านนู้นแล้วก็ ฝั่งนี้เป็นกุฏิ ท่านเจ้าอาวาสนะฮะ ท่านน่าจะลือเรื่องลือ เกี่ยวกับการอาบน้ำมนต์นะฮะแล้วก็มีขายเลขเด็ดลอตเตอรี่นะครับ ก็ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเราไปดูวัดอื่นกันต่อ ไปครับ
เอาแล้วกระตังในย่ามันหายไปเนี่ย กระตังในย่ามันหายไปเนี่ย เอ้ากูบอกว่าฝากมา4,000หลวงก็โตไปใช้หมดเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่เราไปอ่ะ วัดนั่นแล้วอ่ะ อ๋อ วัดข้างบนของแขนหนูอ่ะ นั่นแหละ ที่เขา ก็เป็นที่ไม่ใช่หรอ เป็นที่ของโต แม่เดียวกัน ไปกันทั้งลำอ่ะหนูเลยบอกให้รับหนูไม่ใช่ละ แต่จำหน้าได้แต่จำชื่อไม่ค่อยได้ ตอนแรกฟัง
โอ้ย
ตั้ง
สุดยอด
ไปกันเป็นสามลำรถ สนิทเลยนะ ลงแขนเจอเห็นปะตรงนั้นแหละ ที่ดำๆอ่ะ ได้ไหม เออ เออ นั่นแหละ
ครับเพื่อนๆและในโบสถ์ของวัดหนองงูเหลือมนี้ก็เป็น นะครับหลวงพ่อ นะครับสมหวังนะฮะเป็นพระพุทธรูปแบบทรงเครื่องนะครับ หรือที่เราเคยเห็นกันก็คือสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะฮะ คล้ายๆกันนะครับสวยงามครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆและจุดนี้คือจุดที่ปีหน้านะครับจะมีการฝังปิดทองฝังลูกนิมิตแต่ว่าทางวัดก็ได้เปิดให้ปิดทองมาหลายหลายปีแล้วนะฮะแต่ปีหน้านี้ปิดทองแบบครั้งใหญ่ จะฝังลูกนิมิตอย่างแน่นอนครับเพื่อนๆครับ ก็แล้วแต่เพื่อนจะปิดทองหรืออะไรก็ได้ฮะตามกำลังศรัทธานะครับประมาณนี้ ครับเพื่อนๆและใต้โบสถ์นะฮะก็มี ให้ลอดฐานทางใต้โบสถ์ได้นะฮะ ก็จะมี นะครับ รูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งนะครับพระอรหันต์นะครับ ให้ นะ ทำบุญกันนะครับตามกำลังศรัทธานะครับ แล้วก็ <coughs> บริเวณนี้ก็ทำบุญ นะครับ โลงศพ แล้วก็พระประจำ วันเกิดนะฮะ บริเวณนี้ก็เป็น นะครับ พระเศรษฐีวโกตินะฮะ นี่เป็นพระกริ่ง นะครับแล้วก็ พระสังกัจจายนะนะฮะ เป็นพระแบบจีน ฝั่งนู้นก็เป็นทางออกนะฮะ ครับก็มีลูกนิมิตนะฮะ ใครจะมาปิดก็ปิดได้นะครับ มีหลายลูก <coughs> บริเวณจุดนี้ก็เป็น ท้าวเวสสุวรรณนะฮะ นะ ก็มีที่ให้ทำบุญเยอะครับแล้วแต่ นะครับ ครับบริเวณวัดก็มีควายนะฮะ ที่ถูกไถ่ชีวิตมานะฮะมีควายเผือกแล้วก็ควายตัวสีดำนะครับ ครับบริเวณนี้ก็มีนะฮะ
ขอให้โชคดีจ้ะ
มีเทพทันใจนะฮะ
โมทนาสา
ขอสมหวังตามปรารถนานะฮะ
หลวงพ่อพระศิวลีโพ มั่งคั่งตลอด
ฝั่งนี้ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณถือพิณนะฮะ
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งตลอดจ้ะ
ครับสำหรับ นะครับพระองค์นี้นะฮะปางนาคปกที่เป็นลักษณะ นะท่านี้นะฮะเดี๋ยวเขาจะสร้างไว้ทางอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ เป็นวิหารเป็นองค์ใหญ่เลยนะฮะเดี๋ยวเสร็จแล้วเรามารีวิวกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไอ้ไข่นะฮะแล้วก็ หลวงปู่ทวดนะฮะ <coughs> ใครจะบูชาก็ว่ากันไป ครับ